อันนี้
อันนี้เอาหวอนี่เอาหวอ
ไม่ใช่ชีวิตจริงของเขา
หวอ เอาหน่อยสิอ่ะ
ใช่ไหมโจ
อ่ะ
ผมหล่อไหม ผมเอาดีผมหล่อไหมผู้หญิงปากจะไม่ตรงกับใจ
ไม่
เอ้ย
ไม่ใช่ผู้หญิงเนาะ
ผู้หญิงปาก
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชาย
ลูกเราหล่อ
เออ
ลูกเราหล่อ
เออนั่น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 
เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าครับแล้ว
เขาจับแก้มกันน่ะ
ตอนเนี้ย
เขาจับเขาจับ
ไหนว่าจะจับไม่ว่า
เออใช่
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้าเอาหมอเป็นสิว
เออ ถูก
จับฟันเมื่อกี้
จับฟันเขาจับฟัน
นักก็ซิวอยู่
เออ
ร่างกายอ่ะ
เขาจับฟัน
เอาหวอสุดยอด
อ๋อ โอ้โห กล้องพี่เขานะครับ
อย่ามองกล้องพ่อนะครับ
กล้องพี่เขานะ
อ่ะแคปกันรัวๆนะคะ
อืม
โอ้
อุ้ย
น่ารักมากมาย
ซีนนี้สุดยอดมาก
จริงๆอันนี้ทำได้นะครับ แต่ว่าต้องต้องเอาโซฟามา ต้องต้องหันโซฟา
น่าจะใกล้กว่านี้เนาะ
อีกนิดได้ไหมคะ
ใกล้นิดได้ไหมฮะ
อีกนิดได้ไหมคะ
อุ้ยอุ้ยเสียว น่ารักมากครับ รักที่สุด เลย
เต็มตัว
อ่ะหันมาทางนี้ก่อน
มองกล้องหน่อย
น่ารัก ช็อตสุดท้าย
วนไป โอ้ขอบคุณของขวัญนะครับ นาน
นะ
มีหนุนตักกันด้วยอ่ะ ยิ้มหวานเชียว
สองสาม
ทำไมพ่อเขิน